สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแหมเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆซะเหลือเกินนะครับสำหรับการ cast เกมครั้งแรกในชีวิตของผมเนี่ยนะครับคือจริงๆเนี่ยความตั้งใจในการ cast เกมเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะครับแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่อำนวยเนี่ยนะครับก็เลยอาจจะยังทำไม่ได้แต่พอมาวันนี้นะครับผมนะครับบลูมูนะครับช่องบลูมูเนี่ยขอลอง cast สักหน่อยสมัยก่อนเนี่ยนะฮะคือผมมาติดฟีฟ่าออนไลน์3มากแต่พอมาในช่วงหลังฟีฟ่าออนไลน์4เนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะฮะแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับมีเล่นบ้างประปรายแต่ผมอะย้ายไปเล่นภาคหลักซะส่วนใหญ่พวกฟีฟ่า18 19 20 21 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมาวันนี้นะครับพอเรา cast เกมฟีฟ่าออนไลน์4เนี่ยดูทีมครับไม่มีอะไรเลยฮะเงินศูนย์นะเงินศูนย์ทุกอย่างศูนย์หมดนะฮะแล้วนะครับเฮ้ยเราก็ต้องทำยังไงดีวะเติมครับวันนี้ผมเติมเข้าไป 3,000 บาทนะครับหลายคนอาจจะไปดูบางช่องมาแล้วแบบโอ้โหเป็นหมื่นนะพี่เขาเติมกันเป็นหมื่น3มีแค่ 3,000 เอาแค่ 3,000 ไปก่อนนะเอาแค่ 3,000 มันก็เยอะแล้วนะครับกินข้าวเป็น10 10 มื้อเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้ากิจกรรมของฟีฟ่าเนี่ยว่าเขามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะไปดูเลยผมดูอยู่เนี่ยมันมีไอเนี่ยไอ Reward Collection เนี่ยนะฮะอันหนึ่งแล้วก็ Best Generation ผมยังงงๆอยู่นะว่ามันกิจกรรมนี้มันต่างกันยังไงขอลองที่ไอ Best Generation ก่อนคือเติมไป 3,000 เนี่ยผมก็หวังเยอะ <laughs> เซตละ1รางวัลเพื่อเริ่มเล่น อ๋อเหมือนความหวังอย่างเงี้ยเหรอเซตละ1รางวัลเพื่อจะเริ่มเล่นเราก็ต้องเอาดีๆดิเอาดีที่สุดเลยนะไอคอนจะเอาเพื่อเริ่มเล่นใช้2เหรียญเรามีกี่เหรียญวะนะฮะเรามีกี่เหรียญเนี่ยโอ้200กว่าเหรียญเอาทีละ10เลยแล้วกันนะเอาทีละ10เลยเริ่ม เงินพันล้านกับ200ล้านอันนี้แหละไม่ดีอะแหละไม่น่าแบบไม่น่าตื่นเต้นนะฮะอันนี้ทำไมคือรีมูฟอะเราก็ต้องเอาดีๆดิเอาดีที่สุดเลยนะไอคอนจะเอา ไม่รู้เรื่องนะฮะ อุ้ยได้อะไรมาบวกอะไรบวก5ถึงบวก7อันนี้ก็เฉยๆว่ะแลจัดเฉยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนดีไม่ดีอุ้ยเฮ้ยตำนานเหรอตำนานเหรออุ้ย105เนี่ยอุ้ยดีดิอันนี้คือดีใช่ไหมครับอันนี้ต้องดีใช่ไหมเงินอีก800ล้านนักเตะบวก8อีก1ตัว คือดีใช่ไหม <laughs> ไม่รู้คือผมไม่ได้เล่นนานมากล่าสุดคืออะไร3อะนะครับที่แบบ seriously ในการเล่นอะไรเงี้ยดีใช่ไหมตะกี้นะฮะ เรามาแล้วนะฮะเราเริ่มต้นด้วยสวยงามนะฮะเล็ก100ครั้งทีเดียวเลยดีกว่าขี้เกียจมานั่งกดตึ๊ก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 นะฮะ3 2 1ขออภัยคุณมี F ไม่พอเอ้าอ๋อใช้200เหรียญขอโทษทุกคนด้วยอ๋อเขาใช้ข้างล่างมัน200ข้างล่างเห็นไหมนะไอ้นี่ผมก็ไปดูไอ้เลขตรงนี้ไงแล้วถ้าสมมติเราไปดูบล็อกหนึ่งล่ะบล็อกหนึ่งมีอะไรวะอ๋องั้นอันนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร3 2 1 ไม่น่าจะดีเท่าไหร่เฉยๆหรือเปล่าวะเพราะมันแพงนะฮะเพราะมันแพงอ่ะยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับว่าได้แพ็คอะไรกันมาบ้างนะจ๊ะเข้ามาดูในเกมเนี่ยนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแพ็คที่ได้มานะก็ถือว่าบานเบอะเต็มไปหมดนะครับบอกได้เลยว่าบานเบอะเต็มไปหมดนะฮะโอ้อันนี้แหละจะดีสุดว่ะจากคลาส B เฮ้ยมันไม่ใช่ไอคอนอย่างเดียวนี่หว่า เล่นกูแล้วนะครับเล่นกูแล้วนะอ่ะอันนี้ก่อนแล้วกัน B2B เนี่ยแสดงว่าเป็นแพ็คใหม่มันเอามาเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าแม่งเป็นแพ็คใหม่โอ้แพงสุดคือโรนัลโดนะฮะเอซามูเอลเอโต้เดวิดเบคแฮมเวนรูนี่อิลิคันโตนาก็มีนะฮะเนวดาบิดิชเว้ยน่าสนใจนะครับถ้าเราจะขอเราก็ต้องคงต้องขอ CR7 ถูกไหม3 2 1 20 คนด้วยโอกาสสูงมากครับมาแล้ววิ่งอย่างนี้ผิวเบอร์8ใครวะอังกฤษเจอราร์ดเหรอแลมพาร์ดครับแพงไหม900 ล้าน กลางๆนะน่าจะกลางๆมั้งหรือแย่วะไม่รู้ว่า900 ล้านเองอะเอานี้ก่อนนักเตะคลาปีอะไรบานเลยไม่รู้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เนี่ยนะฮะเปิดทีละชิ้นลุยใบแรกของเรานะฮะวิ่งมาแล้วครับกางเกงดำเบอร์25ซันโชเปล่าเบลเยียมเฟไลนี่เหรอ เฟไลนี่ครับบวกอ้าวบวก6 300เหลืออีกใบหนึ่งขอบวก7วิ่งอีกแล้วเบอร์8คราวนี้ ใครสดโจเวติดเหรอ ใช่ครับโอ้โห40 ล้านบวก5 3,000กูไปกินชาบูได้กี่วันวะเนี่ย นะฮะอ่ะเอาบวก5แบบเพียวๆเลยดีกว่า9ชิ้นทีเดียวรวด3 2 1ลุยวิ่งแล้วครับกางเกงปีอะไรวะเนี่ยยูโรเปียนอะไรสักอย่าง22แกเอากิชชี่ครับกิชชี่ราคา32 ล้าน 3,000 กูได้32 ล้าน อ้าวมาดู B2B ครับ100 คนครับโรนัลโดใช่ไหมนี่นะฮะโรนัลโด 9,500 ล้าน ความหวังผม100 คนนะขอพันล้านขึ้นตั้งแต่มาเซโลขึ้นไปนะฮะ2ใบเปิดทีเดียว3 2 1เปิด ขอพันล้านขึ้นคือปรบมือละวิ่งอย่างนี้ผิวสีเบอร์10โรนัลดินโญ่ว่ะเท่าไหร่ 1,200อ้าวโอเคนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะฮะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของเราอีกคนหนึ่งคือกุนโดกัน400 ล้านดูอะไรที่มันน่าตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะมาดูอันนี้3ชิ้นนะฮะก็คลาปีอีกแล้วนะฮะอย่าไปหวังเยอะแม่งเอาบวก7มาล่ออย่างนั้นแหละนะฮะตั้งแต่ฟีฟ่าไล3แล้ว3ใบเปิดรวดไปเลยวิ่งนะฮะกางเกงสีนี้ปีอะไรนะเนี่ยสเปน CDM Holding โรดี้บวก7,000 ล้านโอเคนะโอเคโอเคบวก7นะมีเฟร์นันโดด้วยนะอดีตนักเตะซิตี้นะมาต่อ B2B อันนี้คลาปีเหลืออยู่แค่3ปีเปิดแม่งเลย10ชิ้นพร้อมกันลุยวิ่งเสื้อกางเกงชุดขาวเบอร์13คาร์ลอสปะเนี่ยเบลใครวะ CAM มิเคลบัลลัก 4,000 ล้านตัวแรกที่ขึ้นหลัก 4,000 ล้านนะฮะมีปิโป้ซากิ2,000 ล้านที่เหลือก็แบแบนะฮะโอเค มันค่อยน่าตื่นเต้นหน่อยนะฮะเฮ้ยแต่4,000 ล้านโอเคเลยครับ4,000 ล้านถือว่าโอเคเลยครับเอาใบนี้เลยเอาใบนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องได้ลุ้นนะฮะคุณลองคิดดูนะโรนัลโด 9,500 ล้านบวก3ต้องมีสัก 20,000 ล้านเป็นอย่างต่ำ 2 1 เบอร์ 9 อานาย ฝรั่งเศสอองลี เบนเซม่า 2,900 ล้าน เราหวัง 20,000 ล้านไง <laughs> เดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนสุดท้ายแล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์มาว่าคุ้มไหมนะฮะอ่ะปีอะไรเนี่ยปี COC เหรออุ้ยทำไมมันต่ำจังอะที่1คืออเล็กซานโดรนะแบ็กซ้ายของจูเวนตุสใช่ไหมทำไมมันนักเตะมันอย่างเงี้ยเอามาบวก8ก็คงจะขอ 3,000 ล้านนะฮะลุยวิ่งอย่างนี้ ใครอะเซนเตอร์แบ็ก ซิเซ่ 6,000 ล้านทำไมมัน stat มันน้อยจังวะ 6,000 ล้านมันแต่มันบวก8ไงถ้าเป็นนักเตะตัวอื่นบวก8อาจจะแบบ 20,000 ล้านหรือเปล่าคือผมได้เฮไปครั้งเดียวเนี่ยเติม 3,000 เนี่ย เอาอันนี้เลยดีกว่าเพราะว่าทีเด็ดเราอยู่ที่ใบนี้ไอคอน stat 105 บวกมันต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะมันต้องมีอะไรบ้างขอแบบโหดๆอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนขอไปดูก่อนนักเตะไอคอนโหดๆเดี๋ยวเลือกไว้ก่อนเลยขอเลือกไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยกูเอาใครดีวะโอ้โหขอเลย R9 ครับ300,000 ล้านครับ stat 100 112ซีดานก็ได้นะ โอ้อองลีแสนล้านโอ้กูรวยเลยซามูเอลเอโต้ 67,000 ล้านนี่ปาเวลเน็ตเวท 35,000 ล้านเฟอร์นันโดตอเรส 150,000 ล้านนะสเตฟานเอฟเฟนแบกนะโอ้เยอะเยอะตำนานเยอะตำนานเยอะขอแบบหมื่นล้านหวังไว้หมื่นล้านเลยเพราะว่าเจ็บมาเยอะนะฮะทีละใบอันนี้ต้องทีละใบเท่านั้น3 2 1หมื่นล้าน โอ้โหเฮีย อังกฤษ ปีกสเตอร์ลิงเหรอ หมื่นล้านกูเหลืออยู่500 ล้าน โอเคไหมครับมาสรุปรวมนะก็ได้เงิน 15,000 ล้านนะครับนักเตะนี่บวกก็ 6,000 ล้าน 4,000 ล้านเบนเซม่า 3,000 ล้านโอ้ยสกี้ 2,500 โรนัลโญ่ 1,200 โรดรี้ 1,100 ทำไมกูไม่เอาตังค์ไปกินชาบูวะ ยังไงเดี๋ยวไปจัดทีมหน้าตายพวกนี้มาให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูทีมเต็มๆกันทีเดียวนะครับและนี่ครับคือทีมของเรานะครับจัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยครับในนี้ผมยังไม่ได้ใช้เงินเลยนะนี่คือนักเตะทุกคนทุกตำแหน่งที่เราเปิดได้ตะกี้เลยนะครับผมจัดครับดูผู้รักษาประตูนะครับใช้เป็นโอชัวครับแบ็คขวานะครับโตมัสมูนิเย่นะครับแบ็คซ้ายเป็นจูเอากาเซโล เซนเตอร์คู่ผมไม่รู้จักเลยนะมันชื่ออิซิแมงอิซิแมทเมอร์แรงอะไรสักอย่างนะครับเพราะมันฝรั่งเศสน่าจะเมอร์แรงนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ซิเซ่นะครับแล้วก็ holding midfield ครับใช้เป็นโรดี้นะครับกองกลาง2คนนะครับเป็นมิคาเอลบาลักกับอังเดเปียโลนะครับปีกซ้ายปีกขวาเป็นเนย์ม่านะครับปีกซ้ายเป็นโรดาวดินโญ่นะครับอย่างน้อยครับหน้าเป้าครับตอนนี้ครับเป็นคาริมเบนเซม่าครับส่วนพวกสำรองก็มีสเตอร์ลิงปิโป้อิซากิแลมพาร์ดกุโดกันลาป็อกนะแกรี่เนวิลเอเดสันจริงๆก็มีอีกนะฮะเอาเข้ามาได้แต่ก็น่าจะเล่นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันใน rank กันเลยดีกว่าเลยครับไปสักตาหนึ่งสักตาหนึ่งนะฮะมาทดสอบทีมหน่อยมาแล้วจะโอ้โหลูกากูเว้ยใส่ชุดอาแจกเลยเว้ยต่อเวลาสิครับจะได้มีผลแพ้ชนะใช่ไหมต้องต่อเวลาอยู่แล้วนะโอ้เขาก็ซันโชลูกากูเฟเดริโก คีเอซ่าไตเลมองคาเซมิโลน่ากลัวนะฮะมาแต่เราน่ากลัวกว่าผมบอกเลยโรเดนโยลุยปีชงอังเดปีชงตัก ดีมากเรายังมี basic พื้นฐานยังอยู่
พวกเขาพยายามที่จะขึ้นเกมทางริมเส้นตลอดเลยครับ
อ้าวไม่วิ่งอย่างนี้ปาด
แล้ว
โอ้ยเฮียใครอะโยลิสเหรอ ไปลูก บัลลักมาแล้วบัลลัก ล็อกเอาแม่งไม่หลงเลยเฮ้ยทำไมกูยิงไม่ได้วะเรื่องจริงไปเล่นอย่างนั้นโดนเขาด่าตายเลยนะฮะ ปีโล
ได้นะครับ
ขวามีเนมายิง
จังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับเนย์มาร์ทำได้
<laughs> เฮ้ยยังพอมียังเคาะสนิมได้อยู่และอาจจะเก้งๆกลางๆนะแต่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาต่อเมอแรงมา ฝากก่อนเนมาจังหวะเดียวเนมา ลุ้นแฮตทริกจ้า
โอ้ประตูที่สวยงามเลยครับ
<laughs> เฮ้ยโอเคโอเคโอเคถือว่ายังมีเขาโครงจะได้
ยอด มาแล้วครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้
ขวา หักแล้ว หักแล้ว ดีมากโอชัวโอชัวยังชัวอยู่ มีเบนเซม่าตักจังหวะเดียวโอ้โหฝั่งนู้นไหวหรือเปล่า ยิงเรียดเข้าไป
ได้ครับ
<laughs> เก่งเก่งเก่ง <laughs> แหมชมตัวเองนะมาถึงวินาทีที่ชมตัวเองนะ
ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสัน
ซ้าย อย่าน้อยขวาปั่นเลยบอลโอ้โห เต้นตามหน่อยเฮ้ยฝั่งนู้นไหวหรือเปล่านะหรือว่าเราเก่ง
เกมจริงครับ ต้องให้
ขวาเปียโลผมว่าชอบส่วนตัวผมว่าชอบปีโลมากเลยนะเว้ยเรื่องจริงอะผมรู้สึกว่าปีโลมันขยับน้อยแต่มันขยับนะคลาสเขาสูงอะ ปีโลปั่นซ้ายโอ้โห
เลยครับเป็นประตูครับ
เล่นบอลหรือเป่ากบครับเนี่ย
มึงเล่นบอลหรือเปล่ากบ
ครึ่งหลังขวาวิ่งวิ่งหน่อยดิไป เบนเซม่า
เอาละครับ
ดูเบนเซม่า ชิป เฮ้ยเอ้าไม่ใช่ปุ่มชิปเหรอวะเมื่อกี้เบนจะแบงปาวา
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
ไอ้เชี่ย เฮ้ย ยิงลอดขาโอชัวร์ด้วยวะ นี่แน่เราต้องโชว์ skill ตรงกลาง ปัดเลียดๆมาบัลลักเน่งเน่งเฮ้ยเราก็เก่งกันนะเนี่ย <laughs> แต่อีกฝั่งหนึ่งอะไรจะเพิ่งเล่นเลยเว้ยผมว่าแบบเพิ่งเล่นเลยอ่ะเพิ่งแบบผมไม่ได้ดูถูกนะแต่ดูจากทรงอย่างเงี้ยน่าจะเพิ่งเล่นเลยอะฮะผมต้องคงแบบไต่แรงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบไปเจอแบบของจริงอะไรเงี้ยนะฮะปาดมา เนี่ย
โอกาส
7-1เข้าไปแล้ว
ให้เครดิตทีมที่
ไปพี่เหยิน
เดินหน้า
พี่เหยิน
ก็หวังจะทำ
ทะลุช่องเบนเซม่าโหลุดอย่างนี้เบนเซม่าโอ้โห8แล้วอะ
ที่เขา
เนย์มาวิ่งลูก ปั้นเนย์มาหน่อย
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
อับปั่นเบาๆโอ้ 9-1
อีกครั้งครับที่เนย์มาร์
ไปลุย ซิเซ่เชี่ยเสียบก่อน อุ้ย
ยิงเลยครับเป็นประตู
โดนว่า อยู่โดนตีเสมอนะโคตรฮาเลยผมบอกเลยแต่ไม่โดนหรอกมันยาก
ยิงได้ส่งทางนี้คม
เขาน่าจะเพิ่งเล่นเลยแหละนะ
เข้ามุมประตู
โอ้ไม่ใช่
และได้ลุ้นประตูครับ
ตรงกลาง ล็อกหนึ่งทียิงโอ้โห เล่นสั้นเล่นสั้นอย่างนี้ เบนเซม่าซ้ายบอกขอปั่นหน่อยผมอะเคยเล่นแล้วไงนะเคยเล่นแล้วผมก็ยังเล่นฟีฟ่าภาคหลักอยู่แล้วฟีฟ่าภาคหลักอะมันการ control การควบคุมมันไม่ได้ต่างอะไรกันเงี้ยฮะผมเลยแบบมีพื้นฐานมาอะไรเงี้ยฮะแล้วต่างกับคนที่แบบเขาไม่เคยเล่นเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะโดนเยอะเป็นธรรมดานะฮะก็ไม่เคยเล่นนะเนาะนะจะให้เก่งเลยมันก็คงไม่ได้นะ เราก็ดีใจไปตาม
โอ้โหบอลลูกไปชนเสา
อ้าวเชี่ยยิงไม่เข้าด้วยนะตาม step นะมาโรดาดินโญ่ล็อกหนึ่งทีล็อกหนึ่งทีไม่หลงตอกไปกาเซโลกองหลังยิงสักลูกหนึ่ง
เป็นโอกาสเลยครับ
โอ้โห12ลูกจริงว่ะตั้งเป้าไว้ทำสำเร็จจบเกมครับชนะ 12-2 นะก็นะ
ชนะกันไปอย่างสวยหรูจริง
ก็เขาเรียกว่าเป็นการเปิดคลิปแรกในช่อง Bluemoon เนี่ยนะฮะมาเปิดกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน 3,000 ก็ถือว่าสู้เหมือนกันนะครับและเดี๋ยวยังไงครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าฝากอะไรนะครับต้องพูดไปนะฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดให้หน่อยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันบ่อยๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ